แต่มันเป็นใช่มันเป็นสังเคราะห์ไงมันเป็นพวกมันมันเป็นวัสดุแข็งแรงเคี้ยวข้าวได้อะไรได้แต่
เนี่ย สามสองหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็
ทำฟันในเรื่องของการรักษา
ก็มั่นใจในโรงพยาบาลนะคะ แต่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวธรรมดาของคนแก่เนาะกลัวเจ็บกลัวปวด
อ๋อกังวลใจในเรื่องเจ็บปวดฟันเฉยๆแต่มั่นใจในโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทางหลานชายอะค่ะ ที่ออกมาร้องตอนนี้เรายังมีเรื่องอะไรติดใจหรือยังค้างคาใจอยู่ไหมกับ
เอ่อถ้าถ้าถ้าณตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีแล้วตอนณตอนนี้ครับคือไม่มีแล้วเพราะว่าทางโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเขาก็ให้การดูแลเป็นอย่างดี นะครับผมแล้วก็ทางคุณลุงคุณป้า enjoy ผมผมผมว่าผมก็โอเคแล้วครับ
แล้วกรณีโรงพยาบาลแห่งแรกที่เขาบอกว่าตีสองอะไรตีสามเนี่ยไม่มีการทำงานไม่มีการแจกบัตรคิวกรณีนี้ชี้แจงยังไง
คือผมไม่ได้บอกว่าเขาแจกบัตรคิวตอนตีสองถ้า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 ท่านผอฟังคลิปของผมดีๆผมไม่ได้บอกว่าแจกบัตรคิวตอนตีสองผมบอกว่า คนไปประชาชนไปนั่งรอตั้งแต่ตีสองอ่าเอาแบบรวบๆนะครับไปนั่งรอตั้งแต่ตีสอง คือคุณแจกตอนเช้าอ่ะเราเข้าใจแต่ว่าเวลาคนเขาไปนั่งรอกันน่ะแล้วคนเขาจะนับคิวกัน พอนับคิวอ่ะอันนี้สมมตินับยี่สิบคิวเต็มยี่สิบคิวแล้วปั๊บถ้าคุณมาใหม่ คนมาใหม่เขาจะคนในนี้เขาจะบอกเลยครับว่าเอ่อพี่ครับคิวเต็มแล้ว นะครับแล้วเรา ก็ต้องกลับอ่านั่นคือที่เรารู้เป็นที่รู้กัน ครับผม
เรื่องการแถลงเมื่อวานของโรงพยาบาล แรก
พยาบาลพยาบาลตอนที่เรา
ที่คาใจ ก็ที่อ่าผมก็ยังยืนยันนะครับแต่ถ้าถามผมว่าพยาบาลคนไหน เป็นคนพูดผมบอกเลยผมจำไม่ได้เรื่องมาเป็นเป็นปีแล้วแต่ว่าผมก็ยังยืนยันว่าพยาบาลบอกว่าแปดปีจริงแล้วก็อย่างเร็วก็ห้าปีอันนี้คือเรื่องจริง
เราไม่ได้มาตอนตีสอง
เออแล้วก็การที่ว่ามาพบพยาบาลมาถามเรื่องแปดปีอะไรพวกห้าปีเนี่ย เราไม่ได้มาตอนตีสองนะครับ พยาบาลไม่อยู่อยู่แล้วตีสองซึ่งทุกคนมามันเป็นอะไรที่คนรู้กันหมดอ่ะ มันไม่ใช่เวลาราชการอ่ะนะครับ เรามาเวลาปกติ
ว่าคุณลุงมารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย รู้สึกยังไงครับที่เราได้รับการรักษาแล้ว
รู้สึกดีครับ คุณทั้งคุณลุงคุณป้าก็รู้สึกดีมาก ต้องขอบคุณท่านธนกิจด้วย
ครับ
ที่ช่วยประสานกับทาง ท่านผอ.พระนั่งเกล้าครับผม
แล้วที่โรงพยาบาลแห่งนี้รู้สึกว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรดีไหมครับ
ดีครับ ถือว่าดีเลย เพราะว่า โลตัวโรงพยาบาลเองมีการพัฒนา คือเข้าใจคำว่าโรงพยาบาลพัฒนาตัวเองไหม
ครับ
มีการพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้เลยนะครับ
แล้ววันนี้คุณลุงคุณป้ามาทำการรักษาอะไรบ้างครับ
วันนี้อะครับ จากที่ว่าเบื้องต้นที่ผมสอบถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่า อ่า หนึ่ง ต้องเคลียร์ช่องปากคุณป้าก่อน เพราะคุณป้ามีตอฟัน มีตอฟัน ก็คือหนึ่งต้องถอนก่อน ส่วนคุณลุง อ่า ฟันเนี่ยเขาเหงือกเขาอักเสบ เพิ่งเป็นหนองติดเชื้อ แล้วก็อย่าง อย่างที่เมื่อวานผมเห็นในคอมเมนต์ คือบางคนว่าสกปรก ทำไมไม่ดูแล คือผมฟันธงนะว่าถ้าคุณแก่ลงไปเนี่ย โรคเหงือก โรคฟันเนี่ย คือมันเป็นกันทุกคนครับ คนแก่อายุเจ็ดสิบเนี่ย ที่ว่า ไม่ต้องใส่ฟันปลอมเนี่ย อยู่ได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
แล้วจากกรณีที่โรงพยาบาลแห่งแรกออกมาให้ข้อมูลว่าไม่มีการให้บัตรคิวหรอกเวลาตีสองตีสามอ่ะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำงานอยากให้พูดเรื่องนี้หน่อย
คือผมอยากให้ท่านผอ.ลองย้อนไปดูคลิปผมดีๆครับว่า ผมบอกว่ามานั่งรอคิว ไม่มีใครแจกบัตรคิวจริงครับ ไม่มีใครแจกบัตรคิว เพราะว่าเก้าอี้มานั่งรอเป็นแถว แล้วประชาชนตรงนั้นน่ะเขาจะรู้กันเองว่า อ่า อ่า คนมาทีแรก คนแรกนั่งหัวนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พวกนี้ก็จะรู้ แล้วพอเต็มปั๊บ คนที่มาที่หลัง อ่า คนที่มาก่อนเนี่ยเขาจะพูดเลยว่า พี่เต็มแล้ว คิวเต็มแล้วพี่ อ่า เราอะกลับ แล้วหกโมงเช้าพวกคุณถึงออกมาแจก ครับผม